ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับเช้านี้นะครับ ผมมาเก็บผักที่บ้านนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ เราก็มาดูกันว่าผัก ของเรา ยังสภาพดีอยู่หรือเปล่า ลักษณะผักก็ เป็นพุ่มใช้ได้นะครับ กับสภาพอากาศที่บ้าน ก็ประมาณนี้ครับผักที่บ้านที่เพิ่งปลูกไว้ พร้อมกับโรงเรือนที่ได้ทำไว้เมื่อช่วงสงกรานต์แล้วก็ลงปลูก สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาเก็บผัก เพื่อ ไปให้ลูกค้านะครับที่สั่งไว้ ก็จะประมาณนี้ครับผักที่ปลูกไว้อายุ ผักที่ปลูกก็ 45 วันนะครับ ต้นผักก็จะเป็นพุ่มขึ้นมานะครับ แต่รากได้ถึง 50 วันนะครับ ราก ยาวไปถึง 50 วันได้นะครับ อายุการเก็บเกี่ยว ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนฝั่งนู้นจะเป็น Red Oak นะครับ ครับประมาณนี้ครับ Red Oak Red Oak ก็เป็นพุ่มดีนะครับ Red Oak จะโตช้าหน่อยนึงนะครับ แต่ก็เป็นพุ่ม ถ้ารากยาวได้อีก 50 วันก็จะพุ่มใหญ่อยู่นะครับ แต่ประมาณนี้ครับกำลังดีลูกค้าบอกว่า ไม่ต้องต้นใหญ่เกินนะครับ ใหญ่เกินแล้ว ลูกค้าบอกว่ามันต้นใหญ่แล้วมันได้น้อยต้นครับ ก็เลยต้องเอาเก็บประมาณ 45 วัน ก็คือมาตรฐานตามอายุของผักนะครับ ถ้ารากยาวก็ 50 วันก็จะต้นยาวใหญ่กว่านี้นะครับ พุ่มใหญ่กว่านี้ ลูกค้าก็จะ คอมเมนต์นิดนึงนะครับว่า ผักจะต้นใหญ่เกินไป
เนี่ยมันต้องเกี่ยวแบบนั้น
ครับสำหรับโรงเรือนนี้ ก็เพิ่งลงไปเมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เพิ่งลง กองปลูก ได้2 อาทิตย์ที่ผ่านมาอายุก็จะ 30 วันนะครับ ต้นผักก็จะประมาณนี้ครับ อีก2 อาทิตย์นะครับ ผมก็จะมาเก็บ อีก1โรงเรือนนะครับ ส่วนวันนี้นะครับจะมาเก็บ โรงเรือน ที่1ก่อนนะครับ ที่เพิ่งปลูกไปเมื่อสงกรานต์ นะครับ ก็ประมาณนี้โรงเรือนที่ทำเมื่อช่วงสงกรานต์นะครับ ก็ทนพายุฝน ทนลมได้นะครับ ผักก็โตดีนะครับ
อืม
ส่วนโรงเรือนนี้นะครับ อีก2 อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาเก็บอีกทีนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ จะอัปเดตให้รู้ว่าผักที่ผมปลูกไปเมื่อช่วงสงกรานต์นั้น ก็จะต้นใหญ่ได้อายุเก็บพอดีนะครับ
รากมันทำไมเขียว
ก็ประมาณนี้ครับผักปลูกลงเมื่อช่วงสงกรานต์ทำโรงเรือนแล้วก็ลงปลูกเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสภาพอากาศ สภาพน้ำก็ได้อยู่นะครับ ประมาณนี้ต้นผักก็เป็นพุ่มกำลังสวยนะครับ
มาหาฉันมั่ง
แล้วก็ปลูกผักสวนครัวไว้กินเยอะนะครับ ดอกกระเจียวก็มีนะครับ แล้วก็มีดอกแคป่านะครับ ที่พ่อได้ปลูกไว้นะครับ ก็พอดีออกดอกก็ได้เก็บ ครับก็ประมาณนี้ ส่วนโรงเรือนที่ผมเพิ่งลงไปเมื่อ2อาทิตย์นะครับ ก็เป็นโรงเรือนนี้นะครับ อีก2อาทิตย์ผมก็จะมาเก็บ ก็คือช่วงสิ้นเดือนพอดีนะครับ สิ้นเดือนพฤษภานะครับ ก็จะมาเก็บครับอายุผักก็ประมาณ 30 วันนะครับ โดยประมาณนะครับ
เก็บแล้วนะยุทธ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะอัปเดตให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ